แฟนคลับ ว้าวว้าวว้าวข่าวดีข่าวเด่นอีกแล้ว น้องแอมชนทิชา สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานธิดาน้อยมมสของเรามีจะมีผลงานใหม่ๆแล้ว โอ้ยนะคะแม่แม่ พ่อพ่อคอยเชียร์และเป็นกำลังใจ ให้กับสาวน้อยของเราด้วย อืม โอ้ยดีใจเหลือเกินเด้อจ้าน้องแอมชนทิชาธิดาน้อยของเรา ปังทุกเพลงแหละจ้า ผลงานเรื่อยๆนะคะ นักร้องนักเรียนนัก ดนตรีนะคะ คุณครูแอมของเรา <laughs> ธิดามมสคนเก่งขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณครูบาอาจารย์ ผู้ให้นะคะ สาวน้อยของเรา ว้าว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 โด่งดังทะลุฟ้าอีกแล้ว มีผลงานเรื่อยๆนะคะ เก่งมากๆ เก่งและแกร่งมากๆเลย เยี่ยมที่สุดเลย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ ชื่นใจนะคะ รอติดตามเด้อจ้าแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของเรา มีผลงานใหม่ให้ชื่นชมอีกแล้ว เยี่ยมจริงๆ รอติดตามจ้านะคะของลูกสาวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ รอติดตามจ้านะคะ ติดตามตลอดฟังเพลงใหม่จ้าลูกนะคะ รออย่าง เลยลูกสาวนะคะแม่แม่ค่ะ ดังทั่วประเทศไปโลดวะนั่นนะคะพ่อพ่อแม่แม่ ให้กำลังใจหนูรอฟังอยู่จ้าลูกสาว กำส่งกำลังใจให้รอฟังจ้า ขอบคุณมากๆเลย นี่แหละนะคะ รอฟังจ้ารอฟัง เยี่ยมมากเลยธิดามมสของเรานะขอบคุณนะคะแกรมมี่โกลด์ขอบคุณมากๆสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะให้กับสาวน้อยคนเก่งของเรารอฟังขอให้ปังๆนะจ๊ะรอติดตามจ้าเยี่ยมมากเลย สุดยอดเลยนะคะรอติดตามจ้านะคะ รอชมผลงาน ไม่ธรรมดานะคะ ที่ผ่านมานะคะดังทุกเพลงนะคะน้องเอิญว่าคบ เออไอเอิญน้องเอิญว่าคบไอเอิญว่าคุยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ครูจินต ครูสลานะคะแต่งเพลงสุดยอดให้กับลูกสาวนะคะแม่แม่ เอฟ ซี รอฟังรอติดตามรอชมผลงานนะคะ นี่นะคะ ขอให้ดังๆปังๆเด้อคนเก่งนะคะ เยี่ยมมากๆนะคะชื่นใจนะคะ ดีใจกับลูกสาวนะคะ ดูไปนะคะรอติดตามแม่แม่ เอฟ ซี เราให้กำลังใจหนูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจันหอมสตอรี่ค่ะย่าชอบเล่านะคะ ขอบคุณมากๆ